บีกริม Doing Business with Compassion บางกอกแอร์เวย์สเอเชียบูติคแอร์ไลน์โทร 1771 Bax Ground Services
ฝ่ายกัมพูชาก็เริ่มในการยิงก่อน แต่ว่าก็เหมือนเดิมค่ะ เขาก็จะพูดว่าฝั่งเรายิงก่อน
ความขัดแย้งไทยกัมพูชาปะทุถึงขีดสุดเมื่อมีรายงานการปะทะที่บริเวณปราสาทตาเมือนธมและอีกหลายจุดตามแนวชายแดน
แต่ว่าเหตุปะทะกันเนี่ยตัวของกัมพูชาเขายิงมาใส่เราก่อน เราจะต้องประกาศว่ากัมพูชารุกรานเรา แล้วก็มีหลักฐานอะไรให้ชัด ถ้าเรามีหลักฐานข้อมูลชัดเจนเนี่ยเราก็อธิบายชาวโลกได้ครับ
เกิดอะไรขึ้นในเหตุการณ์นี้และสถานการณ์จะยกระดับไปถึงขั้นไหนติดตามได้ใน World Story กับผมเจษ นพรุต สงวนจังวงศ์ครับ24 กรกฎาคมมีรายงานการยิงปะทะระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชาที่บริเวณปราสาทตาเมือนธมนะครับหลังจากความตึงเครียดระหว่างสองประเทศเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเมื่อมีทหารไทยได้รับบาดเจ็บสาหัสข้อเท้าขาดจากการเหยียบกับระเบิดขณะลาดตระเวนตามแนวชายแดนเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมา จากการตรวจสอบไทยพบว่ากับระเบิดนั้นเป็นระเบิดรุ่นใหม่ที่ผลิตโดยรัสเซียซึ่งไทยไม่มีใช้ครับและไทยก็ได้ประณามฝ่ายกัมพูชาเพราะนี่ถือเป็นการละเมิดสนธิสัญญาออตโตวาที่ทั้งสองประเทศได้ลงนามเอาไว้อย่างชัดเจนแต่ฝ่ายกัมพูชาก็ปฏิเสธครับและยืนกรานว่านั่นไม่ใช่กับระเบิดของตนเอง เหตุรุนแรงตามมาอีกครั้งในวันที่ 23 กรกฎาคมครับเหมือนฉายหนังซ้ำเลยครับมีทหารไทยได้รับบาดเจ็บสาหัสขาขาดจากการเหยียบกับระเบิดขณะลาดตระเวนที่ช่องอานม้านั่นเป็นจุดสำคัญเลยครับที่ทำให้ฟางเส้นสุดท้ายของไทยขาดลงทางการไทยประกาศลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตกับกัมพูชาครั้งใหญ่เรียกทูตไทยประจำกัมพูชากลับประเทศ และขับทูตกัมพูชาในไทยออกเช่นกันซึ่งในทางการเมืองระหว่างประเทศนี่ถือว่ารุนแรงมากๆครับ นอกจากนี้กองทัพไทยยังมีคำสั่งให้ปิดจุดผ่านแดนสำคัญ 4 ด่านและอีก 3 ปราสาทนั่นคือปราสาทตาเมือนธมตาเมือนโต๊ดและปราสาทตาควาย รวมถึงประกาศใช้แผนจักรพงศ์ภูวนาถซึ่งเป็นแผนยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศที่สำคัญของกองทัพซึ่งเคยใช้มาแล้วในการปะทะกับกัมพูชาเมื่อปี 2554 นี่เป็นสัญญาณเลยครับว่าความขัดแย้งนั้นรุนแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในรอบกว่าทศวรรษ และแล้วเสียงปืนก็ดังขึ้นจนได้ครับช่วงเช้าของวันที่ 24 กรกฎาคม มีรายงานการยิงปะทะระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชาที่บริเวณปราสาทตาเมือนธม โดยฝ่ายไทยรายงานว่ากัมพูชานั้นถืออาวุธลุกล้ำเข้ามาก่อนจะเปิดฉากยิงนะครับ นอกจากนี้ยังมีรายงานการโจมตีพื้นที่พลเรือนในฝ่ายไทยด้วยครับแต่ทางด้านกัมพูชาออกมาให้ข้อมูลที่ตรงกันข้ามเลยนะครับโดยบอกว่าฝ่ายไทยนั้นเป็นผู้รุกรานและปิดตัวปราสาททำให้กัมพูชาจำเป็นต้องตอบโต้
ปัญหาที่เกิดขึ้นคือทางกัมพูชาเนี่ยเขามีการดำเนินการแล้วก็แถลงการต่างๆเนี่ยด้วยความค่อนข้างที่จะรวดเร็วมากๆนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าการที่กัมพูชาเขานำเราเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่เป็นข้อดีเสมอไปนะครับกัมพูชาเนี่ยแถลงการล่าสุดที่เขามีการส่งเรื่องไปที่ UNSC นะครับกัมพูชาอ้างว่าเราเนี่ยเป็นฝ่ายที่ไปทำเขาก่อนแต่ถ้านะครับสมมุติว่าท้ายที่สุดเนี่ยพอมันมีการยื่นเรื่องส่งขึ้นไปเนี่ยแล้วเราเห็นภาพชัดเจนว่า เราไม่ได้โจมตีเขาก่อนกัมพูชาจะละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศทันทีนะครับและส่งผลให้ประเทศไทยเนี่ยมีสิทธิ์ในการป้องกันตัวเองต่างหาก
แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไรครับนี่ถือเป็นการปะทะที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายปีระหว่างไทยกัมพูชาและน่ากลัวว่าความขัดแย้งจะลุกลามบานปลายขึ้นไปอีกหรือไม่
ก่อนที่นายกอิงจะถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นโยบายต่างประเทศของไทยจะเป็นนโยบายเอาใจกัมพูชาเอาใจตระกูลฮุน นะครับแล้วก็เป็นนโยบายเพื่อนบ้านที่ดี คือไม่ทะเลาะไม่เปิดศึกกับกัมพูชาแต่มาวันนี้เมื่อตระกูลฮุนกับตระกูลชินวัตรเนี่ยสะบั้นสัมพันธ์กันนโยบายต่างประเทศไทยเราเปลี่ยนไปโดยปริยายแล้วตอนนี้เรียกว่าเป็นนโยบาย confrontation นโยบายเผชิญหน้าที่ชัดเจนขึ้นอย่างน้อยมีการเผชิญหน้าทางทหารหรือเรื่องของมวลชนเรื่องของชาตินิยมที่ชัดเจนขึ้นแล้วนะครับแล้วนโยบายตรงนี้ มันก็นะครับเป็นนโยบายที่เราไม่มีทางเลือกจริงๆเพราะกัมพูชาเปิดฉากลุกลามโจมตีและกดดันไทยมากดังนั้นผมก็คิดว่านโยบายของไทยก็เป็นนโยบายเผชิญหน้านโยบายต่างประเทศกัมพูชาก็เน้นนโยบายเผชิญหน้าแล้วตัวตัดสินสำคัญปัจจัยหนึ่งคือเรื่องศักยภาพทางการทหารของทั้งสองฝ่ายนะครับ
ถ้าเป็นการรบตามแบบแป๊บเดียวจบครับไม่นานแต่ว่าเราจะต้องไม่ซื้อเวลาและเมื่อทำเนี่ยต้องทำให้เด็ดขาดคือหมดไปเลย คำว่าหมดของผมก็คือว่าจรวดไหลลำกล้องที่เข้ามายิงประชาชนแล้วก็ปืนใหญ่เนี่ยจะต้องถูกทำลายให้หมดเมื่อปืนใหญ่กับตัวของจรวดไหลลำกล้องเขาหมดแล้วเนี่ยซึ่งเขามีเยอะนะมี200กว่าชุดเนี่ย ถ้าหมดแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่มีอะไรเหลือนอกจากการเจรจาครับเขาก็จะพยายามยกระดับไปตรงนั้นเพราะว่าเป้าหมายเขาเนี่ยจะ ทำให้เกิดเหตุเหมือนปี54แล้วจะได้ไปศาลโลกไงเขาเคยทำสำเร็จมาแล้ว แล้วก็มีการยิงปราบปรายมาจนถึงที่เขาพระวิหารด้วย เพื่อที่จะให้เราเนี่ยมีการประทัดที่พระวิหาร แล้วเขาจะได้ยกประเด็นว่านี่เป็นเรื่องเก่านะไม่ใช่เรื่องใหม่ เขาจะได้เอาเรื่องเก่าเนี่ยมาขึ้น มาฟ้องได้เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องใหม่เนี่ยศาลโลกย่อมไม่รับเพราะเราไม่รับศาลโลกอยู่แล้วอาจจะใช้กรณีว่าขึ้น ประเด็นเดียวกับเรื่องพระวิหารครับ
เราต้องจับตาสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดครับ แต่เวลานี้ทั้งไทยและกัมพูชากำลังเดินหน้าเข้าสู่ความขัดแย้ง อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในรอบ 10 กว่าปี ไม่มีใครรู้เลยว่าเหตุการณ์หลังจากนี้จะคลี่คลาย หรือภาพแห่งสงครามจะถูกนำกลับมาฉายซ้ำครับ และถ้าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวของ World Story ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในทุกช่องทางของ PPTV ออนไลน์ด้วยนะครับ